เทคสองมา
พี่เจอคนเดิมอีกแล้วอ่ะ
เอาขาวกัน
ได้โอเค เจอคนเดิมอีกแล้วโอ้อะไรวะ
I'm gonna make him an offer he can't refuse.
ผมว่ามันน่าจะรู้บทเราแน่เลยว่ะมัน
โอ้ยเซ็งเลย ขาว
เดี๋ยวค่ะ ผมว่าให้ตะกามาทำงานไหม มีไว้ด้วย
โอ้โหทับทิมไม่แตก
ทับทิมไหนกินพี่ เนาะเดี๋ยวดูเดี๋ยว
ทับทิมเนี่ยแดง
ทุกคนสีแดงทุกคนโหวตสีแดงเราเห็นมันกิน
แดงแดงดูกล้องอยู่แดงแดงแดงมันกินอ่ะแดงแดงหนึ่งอ่ะ
ที่มันเป็นสาววายอ่ะ
แดงหนึ่งอ่ะ
โอ้สีแดงค่ะ มันน่าจะเป็นโจ๊กเกอร์ เฮ้ยเจ้าพ่อทำงานว่ะ ใครบทอะไรบอกผมเลยพี่เดี๋ยวจัดการให้
น้ำตาลไว้แจ็ค
น้ำตาไหนพี่คนนี้ที่จริงใจปะ
ไม่มาบอกชื่อเฉยอะ ไอตุ๊ดข้างหน้าพี่เนี่ยไว้แจ็คข้างหน้าพี่ไว้แจ็ค
อ๋อกล่าวหาโอเคเดี๋ยวจัดให้ พี่ข่าวตามอ่ะเดี๋ยวปาดข่าวดีไหมวะ
ตบทำไม
ว่า อ๋อกดมาเดานี่เอง กดขาไปกดมาเดาอ่ะ ขาไปเขาอาจจะเป็นแบ็คแจ็คแล้วกดมาเดาก็ได้
คุณทำที่ผมเลย เอาคนอื่นไม่ได้เลย
ไปกดขาไปเลยกดมาเดาชัวร์
ไม่พูดด้วยนะประเด็น
เออใช่ไหมกดมาเดาอ่ะ อุ้ยพี่เกือบไป
ห้าม ต้องปาดจากตัวที่เดี๋ยวพี่ได้บอกก่อน
ได้ ตัวอะไรบอกผมเลย พร้อมเดา
เหลืองเป็นลูกเรือเรียบร้อย
เรียบร้อย
ปาดคู่อะแล้วก็เดา
เปา ปาดแล้วกดรายงานชนะแล้ว ปาดน้ำตาลแล้วรายงาน ใช่ไหมกินจบแล้วป้าสีเหลืองเดี๋ยวส่งไปอยู่สวรรค์
อัตราต่อรองอยู่ในความโปรดปรานของฉันเสมอ
ประมาณนั้นทุกคน คลิปก็มีประมาณนี้นะถ้าพ่อเล่นง่ายนะถ้าพ่อแบ็คแจ็คสามารถไปเล่นกันได้นะบ๊ายบายไปแล้ว เจอคลิปหน้าครับฝากกดไลค์แล้วก็ เตือนนิดนึงนะ เวลาดูคลิปผมอ่ะ มันสมมติเอาตัวอย่างเป็นคลิปนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ขอแป๊บนึง นะแป๊บนึงนะ เอาเป็นคลิปนี้ก็ได้ ตัวอย่างคือ คลิปเนี้ย คือกดกระดิ่งไว้ไม่คือแบบ คือกดกระดิ่งไว้มันจะแจ้งเตือนทุกคลิปเลยนะ รอเจอคลิปหน้าครับไปแล้ว